คลิปนี้เรามาดูขั้นตอนการอัปเดต iPhone iOS 15.6.1 กันนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของ iPhone โดยเฉพาะนะ ดังนั้นท่านไหนที่ใช้ iPhone นะครับ ตั้งแต่ 6s ขึ้นไปนะ ควรที่จะอัปเดตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาปล่อยระบบความปลอดภัยออกมา ซึ่ง ตัวอัปเดตตัวนี้เน้นความปลอดภัยโดยเฉพาะเลย นะครับ ดังนั้นท่านไหนที่ยังไม่อัพมาดูกัน วิธีการอัพทำยังไงไปที่ตั้งค่าไปที่เกี่ยวกับนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่ารายการอัปเดต ถ้าเครื่องของใครยังไม่อัพนะครับ ลองกดเช็คเลย ถ้ากดเช็คแล้วจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกว่า iOS 15.6.1 ตอนนี้พร้อมสำหรับการอัปเดตแล้วนะครับ ซึ่งแนะนำให้ทุกคนนะครับใช้รายการอัปเดตตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็น ตัวอัปเดตที่เน้นความปลอดภัย ถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตเนี่ย มือถือที่รองรับการอัปเดตของเวอร์ชัน 15.6.1 ตัวเนี้ย จะเริ่มตั้งแต่ iPhone 6s ขึ้นไปนะครับ iPhone 6s ถ้าเป็น iPad ก็จะเป็นพวก iPad Air นะครับขึ้นไป แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดได้ตรงนี้นะ แต่ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรากดเช็คแล้วไม่เจอแสดงว่าของเราอัปเดตไม่ได้นะครับ นะ แต่ถ้าเป็นตั้งแต่ 6s ขึ้นไปเนี่ย ไปกดอัปเดตมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเลย นะครับ ก็คือถ้าเรากดแล้วเช็คแล้วมันไม่เจอนะ แสดงว่าเครื่องเราก็อัพไม่ได้ละ นะครับ ถ้าต่ำกว่า 6s นะ ก็จะมีรายละเอียดให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของการอัปเดตว่าเวอร์ชันนี้มันอัปเดตแล้วมีรุ่นไหนบ้างอะไรยังไงนะครับในรายการ นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ที่ มันกดมาจากหน้าอัปเดตตัวนั้นนะ เป็นเว็บของ Apple นะครับ ตัวนี้มันจะแจ้งรายละเอียด เราอยากเช็คเราก็กดเลื่อนดูเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะอัปเดตแล้วนะครับ มาดูกันวิธีการอัปเดตทำยังไง หลังจากเราอ่านรายละเอียดแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ นะกดดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดเขาจะให้เราทำการยืนยันรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ตัวนี้ ก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอเข้าไป จากนั้นก็ทำการกดดาวน์โหลดครับ ยืนยันการดาวน์โหลดครับ ถ้ามันมีไฟล์เดิมที่มันเคยอัปเดตนะ เช่นอาจจะเป็น 15.5 หรือ 15.6 เฉยๆอ่ะ มันจะไปลบตัวเดิมออกนะ เสร็จแล้วมันจะทำการดาวน์โหลดตัวใหม่เข้าไปทับแทน นะครับ อันนี้คือหลักการของเขา เราก็กดตกลงเลย โอเค อันนี้รายละเอียดนะครับ กดตกลงเข้าไปปั๊บนะครับ เขาบอกว่าประมาณ2นาทีถึง 3 นาทีนะในการดาวน์โหลด แต่ที่ผมดูตัวนี้นะครับ ตอนที่ดาวน์โหลดเนี่ยไม่นานนะ แต่ว่าจะนานคือตอนที่มันเช็คไฟล์ครับ หลังจากโหลดเสร็จมันจะเช็คไฟล์ประมาณเกือบชั่วโมงนะ ดังนั้นเราก็ต้องปล่อยเลยนะครับ ในช่วงที่มันอัปเดตเนี่ย แต่ว่ามันโหลดเสร็จมันจะแจ้งเตือนให้เรากดทำการติดตั้งอยู่นะครับ ในช่วงนี้เราก็ปล่อยไปเลย เราก็ใช้งานไปปกติ ปล่อยให้ตัวมือถือมันโหลดไป โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดใกล้จะเสร็จนะครับ ไม่งั้นมันจะนานเนาะ เดี๋ยวจะไปดูตอนที่มันโหลดเสร็จ เพราะว่ามันใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยตัวนี้ นะครับ เราไปดูตอนที่มันให้เรากดติดตั้งครับทีนี้ หลังจากที่เราทำการโหลดเสร็จนะครับ ตัวติดตั้งจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะ เนี่ยครับ มันจะมีคำว่าติดตั้ง ถ้าเราอยากอ่านรายละเอียดเราก็เช็คได้อีกรอบนึงนะครับ เนี่ย จากนั้นเราก็ทำการกดติดตั้งปั๊บเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ มือถือมันจะทำการ สั่งรีสตาร์ทตัวเองนะครับ ในช่วงที่เราทำการอัปเดตเนี่ย แนะนำให้ท่านเตรียมแบตให้พร้อมนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาพอสมควรนะ เพราะว่าอย่างต่ำอะผมว่าน่าจะอย่างน้อยตั้งแต่เริ่มดาวน์โหลดถึงจนอัพเสร็จเนี่ย อย่างน้อยน่าจะเกือบ2ชั่วโมงนะครับ โอเค จากนั้นมือถือก็จะทำการรีสตาร์ทตัวเองนะครับ รอให้มันบูตขึ้นมา พอมันบูตขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มทำการอัปเดตสังเกตขีดที่มันอยู่ใต้รูป Apple นะครับ แต่ว่าขีดตัวนี้มันจะไม่วิ่งจนสุดนะครับ มันจะไม่วิ่งจนสุด มันจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ พอมันอัปเดตเสร็จปุ๊บ มือถือจะดับลงไปประมาณสัก เกือบ1นาทีนะ ตอนแรกก็ตกใจ เอ๊ะ ทำไมมือถือดับไปนานจังเลย นะครับ หรือบางทีอาจจะดับนานกว่านั้นนะครับ เสร็จแล้วมันจะบูตขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ต้องไปบังคับเปิดมันนะครับ เราปล่อยมันเลย ในตอนที่มันดับลงไปเนี่ย เพราะว่ามันเซตค่าเครื่องใหม่นั่นเอง แต่ว่าข้อมูลมือถือไม่หายนะ ตอนนี้ผมจะตัดไปตอนที่มันดับลงไปนะครับ นี่มันดับลงไปลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนกับจะนานนะ ปล่อยไว้เกือบ1นาทีนะครับ ถึงจะบูตขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอมันบูตขึ้นมาเสร็จ มันก็จะทำการวิ่งขีดอีกรอบนึง แต่ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ นะครับ มันก็จะบูตไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตอนนี้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเซตค่าครั้งสุดท้ายละ หลังจากมันบูตขึ้นมาเสร็จนะครับ มันก็จะตัดเข้าสู่หน้าการใช้งานให้เราใส่รหัสผ่านอะไรทีนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันให้ใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า ตัวมือถือของเราอัปเดตแล้วเป็น 15.6.1 เลยไหม นะครับ หลังจากที่มันอัพจนเสร็จนะครับ มือถือของเราก็จะเปิดขึ้นมาปกตินะครับ แล้วก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอ นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองเข้าไปดูในตั้งค่า ไปที่ทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจะดูรายละเอียดของระบบของตัวเครื่อง ไปดูเกี่ยวกับนะครับ เนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าหลังจากอัปเดตแล้วข้อมูลไม่หายนะครับ ข้อมูลของเราก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ท่านไหนที่ยังไม่อัพก็แนะนำให้อัพนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบความปลอดภัยของระบบครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ